สวัสดีครับ ผมคือ คุณเปาจากปีนังนะ ชื่อจริงก็ Pow Chiok นะ Pow Chiok ที่ Facebook ก็ Pow Chiok KG ผมคือ แอดมินของ Persatuan Penanam Durian Malaysia คือ แอดมินของ ผู้ปลูกทุเรียนกลุ่มปลูกทุเรียนที่มาเลเซีย ตอนนี้ประมาณมี member อยู่เยอะเหมือนกันละ100,000กว่าคนโอเค150,000ประมาณ150,000แล้วตอนนี้ก็ผมว่าทุเรียนก็ กำลังมาแรงนะมาแรงที่ตลาดก็มาแรงเนาะแล้วก็ ผมคิดว่าที่ประเทศไทยก็เราก็ต้องดูแลว่าที่จริงแล้วเราไม่ใช่คู่แข่งแต่เป็นคู่ค้าเพราะว่าทุเรียนจากประเทศไทยกับมาเลเซียออกมา ในเวลาที่ต่างกันเลยนะ ประมาณ มีนาคมใช่ไหมเดือน 3ก็ตัดที่ประเทศไทยแล้วที่มาเลเซียก็ประมาณ
อ่าไทยจะเริ่มมีนา
เดือน 6 เดือน 7อ่ะ June กรกฎาใช่ แล้วก็ ผมว่ามันก็ดูไปดูมาก็ผมเห็นว่าอนาคตทุเรียนก็เราก็ยังมีลุ้นอยู่มีหวังอยู่เพราะว่าผู้บริโภคก็เยอะขึ้นเพราะว่าที่ตลาดมีเราก็มีตลาดทั่วโลกใช่ไหม เราก็สมควรว่าจะต้อง ออก ผลผลิต ต้องปลูกต้นต้องรักษามีคุณภาพแล้วได้ส่งออกใช่ไหมอันนั้นคือคำ ที่สำคัญที่สุดเนาะ
ของมาเลยจะเป็น frozen ใช่ไหมครับ ส่งออก
ส่งออกก็มันก็มี frozen มันมีเหมือนกันแต่ที่เยอะก็มันมีliquid nitrogen เป็นลูกเลยส่งเป็นลูกเลย
อ๋อ อ่า
ที่ปาหังนี่ตอนนี้ก็ที่รัฐปาหังนี่มีประมาณ 20โรงงานที่มี ที่ผลิตliquid nitrogen ก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วก็ ไอ้นั่นก็เขาจะส่งออกทั้งลูกเลยนะเป็นลูก แล้วอีกอย่างก็ เขาก็จะใช้เป็นส่งออกเหมือนแกะทุเรียนแกะนั่นแหละ
อ๋อแกะเนื้อ
frozen ใช่
เนื้อแช่แข็ง
แช่แข็งไอ้นั่นก็ประมาณตอนนี้ที่มาเลเซียก็แช่แข็งก็ ประมาณ 18 เดือนนะ1 ปีครึ่งก็ได้ไว้ได้เก็บที่frozen นะแช่แข็ง แล้วไอ้นั้นคือแต่ที่จริงไอ้นั้นก็ดีอ่ะเพราะว่าที่ผมเห็นนะที่ปีนังนะคนนิยมกันเขาว่า แช่แข็ง เขาขายไม่ออกลูกเกรด B เกรด C ใช่ไหมที่ขายไม่ออกก็เขาก็จะมา แกะแล้วแกะเนื้อแล้วหลังจากนั้นก็ frozen แล้ว เขาจะขายออก แล้วที่ เราเห็นว่าประมาณ กี่ปีที่ผ่านมาเนาะของ Frozen ก็ ขายดีประมาณโลละเป็นเงินมาเลก็ประมาณ200เหรียญหนามดำฮะมูซังคิงก็ประมาณ120 150เหรียญแล้วก็ที่สำคัญคือทุเรียนแกะก็ได้ขายดีนะขายดีประมาณถ้าไม่มีทุเรียนประมาณ3เดือนก็หมดแล้วแล้วอีกอย่างที่ผมว่าเนาะ คู่ เราคือ ทุเรียนไทยผมว่าก็ มีตลาดอยู่ที่มาเลเซียเพราะว่า ผู้บริโภคจากมาเลเซียนะฤดูที่มีนาคม ก็ไม่มีทุเรียนกินก็จะซื้อจากทุเรียนไทยนี่แหละ ถ้ามีทุเรียนไทยผมว่าพวกเราก็ยินดีจะซื้อมากินเพราะว่า คนมาเลเซีย ชอบกินทุเรียน
ชอบมากๆเลย
เขา ชอบขนาดไหนความนิยมทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยคือว่ามัน ถือว่าทุเรียนเขาก็ ไม่มีปัญหาเลยเขากินได้
กินได้
แต่เหมือนกับ กระดุมพวงมณีอะไรแบบนี้เนาะ หมอนทองก็มีขายอยู่ แต่ที่สำคัญนะต้องดูฤดู เมื่อผลผลิตที่มาเลเซียออก ก็ทุเรียนประเทศไทยเขาก็
ขายไม่ได้
ขาย จะลดลงปริมาณเพราะว่าเขาจะซื้อทุเรียนจากมาเลเซีย
จาก
ไอ้นั้นอย่างนั้นนะเพราะว่ารสชาติอะไรมันแตกต่างนิดหน่อยทุเรียนหล่นสุกใช่ไหม
โอ้ทุเรียนพวกคนมาเลยจะทานทุเรียนที่หล่นแล้วก็สุก
ใช่ใช่
จะต่างจากไทยจะเป็นทุเรียนตัดใช่ไหม
ใช่ ใช่ทุเรียนตัดเขาแต่ไม่มีทุเรียนก็ คนมาเลเซียก็จะซื้อกินเพราะว่า คนมาเลเซียชอบกินทุเรียน ตลาดผมว่ามันก็มีตลาด ไอ้นี้นานแล้วเพราะว่าชาวมาเลเซียก็จะซื้อกินเสมอเลย คนที่มาเลเซียนะทุเรียนทุกๆปี เราว่าโอ้ยทุเรียนปีนี้มันจะถูกราคามันจะอันนี้เพราะว่าที่จริงแล้วต้องดูว่าปริมาณที่ออกลูกใช่ไหมบางทีก็มีฝนมีอากาศอะไรแบบนี้นะมันก็เปลี่ยนแปลงความ ปริมาณของทุเรียนที่ส่งออกใช่ไหมแต่ที่เยอะก็คือมันอย่างนี้คือมีทุเรียนเยอะแต่บางทีก็มีเกรด A ก็ส่งออกเกรด B ก็ตลาดที่ market
ใน
คือขายใน
ที่
ตลาด
ประเทศ
local
แล้วก็
ใช่
ตลาดในประเทศ
ขายที่ประเทศแล้วก็ ผมว่าตอนนี้ก็ ราคาทุเรียนปีนี้ก็ โอเคอ่ะมันประมาณก็อย่างต่ำสุดก็กำปงคือทุเรียนพื้นบ้านก็ประมาณ4เหรียญ
อืม
กิโลแล้ว ทุเรียนที่ตอนนี้ที่ดังที่ราคาดีก็ตอนนี้หนามดำก็ประมาณวันนี้ที่เรา88เหรียญ
อื ม
อ๋อ88เหรียญวันนี้ เมื่อกี้ คุณเกียงบอกผมว่า88เหรียญแล้วก็
มูซังคิงคะ
มูซังวันนี้ก็55เหรียญ
อืม
จากกรอบเพราะว่าเขาส่งที่โรงงาน ที่ผลิตลิควิดไนโตรเจนจะส่งออกแช่แข็ง แล้วอีกอย่างก็ ทุเรียนบีก็จะส่ง ไปที่ KL ส่งที่สิงคโปร์เขาจะขายประมาณ28เหรียญ30เหรียญเหมือนกัน
อืม
ราคาดี
ปัญหาตอนนี้ปัญหาและอุปสรรคในการปลูกทุเรียนของมาเลเนี่ย
ปัญหาหลักคือคนงานแหละครับคนงานแล้วก็
อืม
ราคาปุ๋ยตอนนี้ก็ ผมอยากไม่ไปพูดเพราะว่าผมก็คือทำสวนผมรู้ นะเหนื่อย
อืม อืม
ถ้าไม่มีผลผลิตแล้วผมว่ามันก็ชาวสวนก็ย่ำแย่มากเนาะแล้วก็ที่จริงอะราคาตอนนี้ที่ขายนะที่ตลาดอะไรอย่างนี้ก็ผมว่าจะช่วยชาวสวนใช่ไหมจะได้กำไรนิดหน่อยเพราะว่าราคาปุ๋ยแพงมาก
อืม อืม
แล้วเมื่อกี้นี่ที่เราไปที่สวนเนี่ยบางทีลูกก็ไม่มี
อืม
รุ่นที่หนึ่งไม่มีไม่เยอะ
ไม่เยอะ
เนาะที่ถนนที่เรามาที่สายถนนที่เรามาเนี่ยก็ไม่มีเห็นคนขายเลย
อ่า
เนาะอย่างนั้นเองอ่ะอันนี้คือ
ค่ะ
ปัญหา
อืม
คือคนงานก็ปัญหาละสวนนี้นะสวนนี้ทั้งหมดเลยก็มีหนึ่ง คนเดียว
คนเดียว
ที่จัดการแต่
อืม
ผมว่า
คือไม่ใช่ว่าใช้คนเดียวได้นะคือมันไม่มี
ไอ้นี่มันงานเยอะเก็บกิ่งแต่งกิ่งอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ฉีดยาอะไรก็ผมว่าชาวสวนอ่ะเฒ่าแก่ก็มาช่วยเหมือนกันเพราะว่าคนเดียวทำไม่ได้ไอ้นี่คือก็เข้าใจละเนาะ
ครับครับเดี๋ยวให้คุณเปาย้ำนิดหนึ่งคือที่ไทยเองอ่ะเห็นมาเลปลูก พอดีเห็นภาพปลูกกันเยอะมากบางทีเห็นแบบล้มปลูกทั้งภูเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็กลัวเฮ้ยมาเล
ตกใจ
จะเป็นคู่แข่งเราคุณเปา ว่ายังไงครับเรื่องนี้เป็นความเห็น
ไอ้นี่ความเห็นของผมนะ ทุก ทุก ทุกประเทศนะเมืองไทยอินโดมาเลเซียเวียดนามอะไรเขาจะปลูกก็เขามีตลาดของเขาเอง
อืม
ใครจะปลูกทุเรียนที่ปลูกทุเรียนแล้วจะขายถูกใช่ไหมถ้าเราขายราคาได้ราคาก็ตอนนี้ก็เหมือนกับหมอนราคาก็ดีผมว่า
อืม
ขายดี ไม่พอขาย
ไม่พอ
แล้วผมว่าที่ต่าง
อืม
มาเลก็ประเทศไทยอ่ะผมว่า ถ้าจะปลูกไป เรื่องตลาดผมว่าไม่มีปัญหาตอนนี้
อืม
ที่ส่งออกที่มาเลเซียตอนนี้ก็ยังไม่พอจะส่งออกไม่พอเลย
อื
อันนี้คือผมว่า อีก10 ปี 15 ปีผมว่า ทุเรียน มันไม่มีอะไรเลยมันเราไม่ต้อง พูดว่าเรามีคู่แข่งอะไรไม่ต้องไปเกรงกังวลหรือว่าอะไรผมว่าเราสมควรปลูก รักษาต้นดีๆ แล้วคุณภาพ นะไอ้นั่นคุณภาพก็ ถ้าคุณภาพดี ราคาก็จะมีจะมาแล้วก็ พวก ที่ปลูกต้น ทุเรียนก็จะมีรายได้ขึ้น แล้วก็ ผมว่า ชาวสวนก็สบายใจดีใจผู้บริโภคก็สบายใจได้ซื้อกิน ถ้าไม่มีลูกจะกินอะไรเราก็ ไอ้นั่นแหละผมว่ามันต้องมีตลาดที่มั่นคง เนาะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
Thank you.